สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ 3 กันยายนพุทธศักราช 2568 นะครับเป็น ดวงของผู้เกิดตั้ง7วันเกิดซึ่งเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ดีๆนั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จเกิดขึ้นจริงนำมาซึ่งความมั่งมีสีสุขนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการ รับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับ แม้จะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาในเส้นสายการงานของท่านในวันนี้นะครับท่านก็สามารถรับมือแล้วก็คลี่คลายแก้ไขได้อย่างรวดเร็วนะครับอย่างเบ็ดเสร็จไม่ปล่อยให้เป็นปัญหายืดเยื้อการาคสังแล้วก็บริหารให้เติบโตต่อไปแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของใจร้อนด้วยนะครับที่บางทีวันนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาจุกจิกแล้วก็อาจจะทำให้ชาววันอาทิตย์นั้นหงุดหงิดได้ง่ายเช่นกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางนะครับที่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับที่ ใครที่ใช้ยวดยานยนต์อาจจะเป็นผู้ขับเองอะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวังด้วยความใจเย็นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรต่างๆนะครับที่มีเข้ามาถ้าท่านใช้สภาวะของความ จิตใจที่แจ่มชื่นเบิกบานนะครับไม่หงุดหงิดง่ายไม่หัวเสียง่ายนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆสำเร็จลุล่วงด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปสู่เป้าหมายดังตั้งใจหวังปรารถนานะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับการเงินของท่านนะครับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่อง กับ ความสำเร็จนะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์บางท่านอาจจะมีในเรื่องรายจ่ายนะครับที่อาจจะต้องหาเงินเข้ามาชำระตามกำหนดเวลาอะไรต่างๆนะครับท่านก็สามารถที่จะดึงดูดเงินเข้ามานะครับให้ยุติสำเร็จได้กับการใช้จ่ายนั้นสมหวังสมปรารถนานะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับชาววันอาทิตย์คนที่โสดหลายๆคนก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดเช่นกันนะครับที่ยังอยู่กับการดูแลหน้าที่การงานอะไรต่างๆแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับอาจจะเลือกพอสมควรในการที่จะมีความรักก็ความรักยังไม่เข้ามานะครับส่วนใกล้ที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับที่อาจจะทำให้ท่านจบสภาวะของการ ไม่มีคนรักก็อาจจะเกิดขึ้นที่อาจจะมีการเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ที่จะไปพบรักกับคนในต่างถิ่นต่างแดนที่เข้ามาสร้างความผูกพันอาจจะเดินทางเกี่ยวกับการงานธุรกิจอะไรของท่านนะครับที่มีเข้ามาแล้วก็ทำให้ได้พบรักเกิดเจอขึ้นส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์แม้จะมีอะไรเข้ามาทำให้รู้สึกหงุดหงิดบ้างในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่ท่านเป็นผู้ที่สามารถร่วมแรงร่วมใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ปัญหานั้นแม้จะมีเข้ามาสร้างให้เสียความรู้สึกก็ตามก็สามารถที่จะตัดจบปัญหาต่างๆได้ด้วยความปลอดภัยและก็ดูแลในความรักความสัมพันธ์นั้นให้มั่นคงต่อไปนะครับภายใต้สำรับในวันนี้10เหรียญนะครับความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่เข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันอาทิตย์ในวันนี้ได้รับ กับสิ่งดีๆต่างๆอย่างงามอย่างมั่นคงก็ทำให้ท่านนั้นมีอารมณ์แจ่มชื่นเบิกบานในทิศทางที่ดีที่จะเดินหน้าด้วยความสุขนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ 13121010 นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและขอให้มั่งมีสีสุขตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับ ในความสำเร็จนั้นท่านจะรักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีอย่างมั่นคงอย่างพึงพอใจนะครับอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรในวันนี้เล็กๆน้อยๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาเพื่อปรับสมดุลเพื่อสู่สภาพคล่องที่จะสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับเดินหน้าคืบหน้าเติบโตต่อไปแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้หยุดนิ่งในการที่จะเคลื่อนไหวรุกคืบหน้าต่อไปในความเติบโตนะครับบางทีท่านอาจจะได้รับในประสบการณ์จากผู้ที่มีความสำเร็จหรือได้เรียนรู้เข้าใจอะไรมาเป็นแนวคิดดีๆนะครับมาปรับปรุงมาประยุกต์ในสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้เส้นทางของความสำเร็จนั้นเติบโตที่ดีกว่าเดิมเดินหน้าอย่าง พึงพอใจนะครับก็ได้รับโอกาสของการเอื้อเฟื้อเกื้อกูล จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับหรือท่านมีการปรับแปลงอะไรต่างๆนะครับที่ให้สู่ระบบการกระจายงานที่ดีที่เหมาะสมนะครับที่จะทำให้เดินหน้าเติบโตด้วยความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับก็เรียกว่าจัดระบบระเบียบใหม่ที่ ทำให้การมอบงานให้ถูกคนถูกตำแหน่งถูกหน้าที่ถูกเวลานะครับก็ทำให้เกิดสภาพคล่องนะครับในการที่จะสู่เป้าหมายความสำเร็จดังหวังปรารถนาก็ส่งผลให้การเงินของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินก็หลั่งไหลเข้ามาด้วยความสมดุลนะครับมีทั้งรายรับรายได้ที่ท่านรับด้วยความมั่นคงอย่างต่อเนื่องการสื่อสารการใช้วาจาที่กวักเรียกเงินนะครับเงินถิ่นแดนไกลเงิน ในประเทศต่างๆนะครับบางท่านก็ได้รับเงินก้อนที่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับยื่นมือเข้ามานะครับมาอุปถัมภ์ต่างการเงินได้ด้วยเช่นกันหรือบางคนวันนี้นะครับอาจจะออกไปสร้างบุญสร้างทานบารมีอะไรเกิดขึ้นกับเงินที่มีมากมายนะครับก็ไปจับจ่ายจ่ายสอยเกี่ยวกับสาธารณกุศลประโยชน์อะไรต่างๆนะครับเพื่อเป็นการสร้างบารมีของตนเองให้เกิดขึ้นมากกว่าเดิมนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับคนที่โสดนั้นก็มีทั้งยังรักษาสมดุลความโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่บางทีก็ เอาใจไปใฝ่ในเรื่องของการสร้างบุญสร้างทานบารมีอะไรต่างๆนะครับส่วนใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็บางทีอาจจะมาจากทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับหรืออาจจะมีการเดินทางไปในละแวกใกล้เคียงนะครับที่ไม่ได้ไกลมากที่อาจจะพบรักเกิดขึ้นกับการพบกันแบบซึ่งหน้านะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันในความรักความสัมพันธ์ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับก็มองถึงอนาคตร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ร่วมแรงร่วมใจในการที่จะดูแลความรักให้มีความสมดุลอย่างต่อเนื่องการง่ายการได้รับมานะครับก็อยู่ในสภาวะของความสมดุลที่มองถึงความมั่นคงอย่างปลอดภัยนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้2เหรียญนะครับแม้จะเป็นสภาวะของความเหนื่อยกับการทุ่มเทต่างๆก็ตามนะครับหรือการตัดสินใจอะไรที่เลือกยากก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะรักษาสมดุลได้อย่างคล่องตัวในทิศทางที่จะดึงดูดผลความสำเร็จผลประโยชน์ได้รับเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่อาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับ14362นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่งมีสีสุขตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับความสำเร็จนำมาซึ่งความสุขความสำราญเบิกบานใจนะครับการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจด้วยความสามัคคีด้วยความรักนะครับก็กลมกลืนกันในทิศทางที่ดีวันนี้ท่านอาจจะ ไม่ค่อย ในการที่จะรีบเร่งในการที่จะลงทุนอะไรนะครับอาจจะเรียกว่าเป็นการเซฟเงินทุนไว้ด้วยความปลอดภัยอาจจะไม่ปลีผลามในการที่จะ ดำเนินการอะไรใหม่ๆกับการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับแต่อาจจะมีการพิจารณาไตร่ตรองกับสถานการณ์ที่เตรียมการเอาไว้ก่อนล่วงหน้าก่อนนี้นะครับที่จะนำมาพิจารณาเพื่อ ยกระดับสร้างให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองหรือการได้รับโอกาสของการยกระดับความสำเร็จในหน้าที่ตำแหน่งประจำก็ตามนะครับที่อาจจะได้รับการเลื่อนขั้นบ้างอะไรบ้างหรือในธุรกิจนะครับที่มีความเติบโตกว่าเดิม ที่จะนำมาซึ่งความสุขความพึงพอใจนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของชาววันอังคารการเงินก็เติมเต็มให้ท่านมีใช้มีจ่ายเลี้ยงดูทั้งตัวเองและครอบครัวด้วยความสุขมั่นคงมีเงินได้เก็บออมรอมริบยกระดับเส้นทางการเงินที่มั่นคงรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นอย่างมีคุณค่านะครับการจับจ่ายใช้สอยนะครับแต่ก็ท่านใช้จ่ายในลักษณะที่ก่อนหน้านี้นะครับกับฟุ่มเฟือยท่านก็จะมี รู้จักมัธยัสถ์มากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะจับจ่ายใช้สอยก็อาจจะเรียกว่าพิจารณาต่างการเงินพอสมควรนะครับเพื่อให้มีคุณค่าสูงสุดต่างการเงินจึงใช้จ่ายด้วยความระมัดระวังด้วยความปลอดภัย ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับของชาววันอังคารคนที่โสดนะครับก็มีตั้งอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดเสียส่วนมากนะครับที่อยู่กับการรักตัวเองผูกพันกับคนในครอบครัวบางคนก็รักความโสดอย่างเหนียวแน่นอย่างมั่นคงอย่างมีคุณค่านะครับบางท่านแม้จะมีความพึงพอใจไกลก็ตามนะครับก็ไม่ได้สื่อความสัมพันธ์อะไรออกไปก็เก็บไว้ในความรู้สึกอย่างมีคุณค่าของตัวเองเท่านั้นนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับแม้จะมีสภาวะของความหึงหวงแหนบ้างอะไรก็ตามนะครับแต่ก็มองกันอย่างมีคุณค่าด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลมีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับไปไทยสำรับในวันนี้นะครับของชาววันอังคาร ราชินีถือถ้วยนะครับในสภาวะของความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับในสถานการณ์ต่างๆนั้นแม้จะมีอุปสรรคปัญหาก็ตามนะครับปัญหาต่างๆก็จะตัดจบลงด้วยความปลอดภัยแล้วก็สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร 1041113 นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับและก็มั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับอาจจะมีสภาวะอะไรที่ทำให้ชาววันพุธกลางวันอยู่ในวิตกกังวลนะครับแต่ในสภาวะของความเป็นจริงนั้นในสถานการณ์ต่างๆนั้นจะเดินหน้าเติบโตด้วยความปลอดภัยตามระเบียบแบบแผนควรที่จะเป็นอย่างถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นชาววันพุธกลางวัน อะไรที่ทำให้คุณข้องหมองใจนะครับก็สร้างความแจ่มใสแจ่มใสเบิกบานนะครับแล้วก็ท่านจะดึงดูดพลังดีๆเข้ามาให้ท่านพึงพอใจในความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะทำอยู่กับบ้านก็ตามอะไรต่างๆนะครับธุรกิจที่ทำอยู่กับที่ก็ตามนะครับที่จะทำให้เกิดความสำเร็จเข้ามาอย่างพึงพอใจเพราะฉะนั้นคลายความวิตกกังวลใดๆที่มีในจิตใจของท่านนะครับแล้วก็ สร้างพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสดึงดูดในสถานการณ์ของความสำเร็จที่เข้ามาพึงพอใจนะครับบางทีก็ได้รับโอกาสนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในสถานการณ์ต่างๆนะครับให้ท่านสู่สภาพคล่องที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับการเงินของท่านนั้นแม้ท่านจะมีสภาวะของความกังวลในรายจ่ายอะไรต่างๆก็ตามนะครับก็จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มนะครับที่จะสร้างความพึงพอใจ ให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยกับสิ่งที่มีกำหนดต้องชำระอะไรต่างๆนะครับหรือวันนี้จะได้รับการเติมเต็มจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับเข้ามาเกื้อกูลมาอุปถัมภ์ทางการเงินที่นอกเหนือจากความสำเร็จจากเส้นสายการงานที่ได้รับผลประโยชน์เข้ามาอย่างพึงพอใจนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับ คนที่โสดหลายๆท่านก็อยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่ยังไม่เจอกับความรักความสัมพันธ์อะไรเข้ามานะครับแม้จะมีความรู้สึกพึงพอใจใครสักคนหนึ่งก็เก็บไว้ดูในสถานการณ์ต่างๆด้วยความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นนะครับยังไม่ได้เปิดเผยเฉลยวาจาอะไรออกไปอาจจะมีความกลัวนะครับว่าถ้าสื่อความรู้สึกไปกับผู้หนึ่งผู้ใดแล้วกลัวจะไม่ได้รับตอบสนองอะไรเข้ามานะครับก็ขอเก็บเงียบงำไว้ในใจของ ตนเองดีกว่านะครับส่วน บางท่านก็จะไม่ได้คิดในเรื่องของการที่จะมีรักนะครับเอาเวลาไปสร้างบุญสร้างทานสาธารณกุศลประโยชน์อะไรต่างๆช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นนะครับจึงไม่คิดในเรื่องของความรักก็ยังต้องโสดส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ก็เป็นพ่อบ้านแม่บ้านเป็นคู่รักที่ดีนะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาทำให้ในสภาวะความกังวลเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็สามารถที่จะปรับสมดุลที่จะเข้าใจกันด้วยความรู้สึกดีๆนะครับเพราะว่าในสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาทำให้กังวลนั้นไม่ได้ส่งผลลบหรือผลกระทบอะไรใดๆนะครับก็จะได้รับการดูแลให้การเกิดความสมดุลในความสัมพันธ์ที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับภายใต้สำรับในนี้ของชาววันพุธกลางวันชัสติกนะครับความเหมาะสมความคู่ควรความยุติธรรมนะครับจะเข้ามาให้กับชาววันพุธได้พุธกลางวันได้รับอย่างคู่ควรนะครับแล้วก็อาจจะมีการ เกี่ยวข้องกับทาง กฎหมายอะไรเข้ามานะครับที่ส่งผลไปถึงผลประโยชน์ทางการเงินทรัพย์สินอะไรเข้ามาเติมเต็มในวันนี้ได้ด้วยนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน 9 1 3 6 1 1 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่าน นะครับจะมีการยกระดับความเติบโตในทิศทางที่ดีอย่างรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับอะไรที่เคยเตรียมโครงการเอาไว้ก็อาจจะมีโอกาสนำมาเริ่มต้นนะครับอาจจะมีการพยายามต่อสู้กับโครงการใหม่ๆนะครับในการช่วงชิงอาจจะต้องแข่งขันนะครับก็จะทำให้ท่านสามารถได้รับชัยชนะคว้า โครงการอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ได้เริ่มต้นได้ด้วยนะครับแต่ท่านอาจจะมีสภาวะความกังวลอยู่บ้างนะครับไม่แน่ใจในสถานการณ์ต่างๆกับการแข่งขันอะไรต่างๆที่มีเข้ามาอาจจะทำให้ท่านกลัวว่าจะไม่ได้รับความสำเร็จนะครับแต่ถ้าท่านไม่หวั่นไหวไม่ยอมแพ้นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสามารถคว้าโอกาสดีๆเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยเช่นกันสมหวังสมปรารถนานะครับในเรื่องของการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับการเงินของท่านก็เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับอาจจะมีเส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มที่ท่านนั้นพยายามนะครับในการสร้างรายได้เข้ามาด้วยการต่อสู้หาไม่หวั่นไหวนะครับก็ดึงดูดการเงินเข้ามาเติมเต็มมายกระดับบางท่านอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายนะครับที่อาจจะมีทำให้ท่านกังวลอยู่ในวันนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ในสภาวะนั้นจะทำให้ท่านปลอดภัยในทิศทางที่ดีที่จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มให้ท่านกับสถานการณ์ของการใช้จ่ายที่ท่านกังวลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจากวันพุธกลางคืนก็สร้างพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสนะครับมองในโลกหามองโลกในแง่ที่สดใสอยู่เสมออย่างมีคุณค่านะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสด ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดเช่นกันโดยส่วนมากนะครับที่บางคนนั้นก็แม้จะมีความรู้สึกพึงพอใจไกลอยู่ก็ตามนะครับก็ดูไปเรื่อยๆอย่างมีคุณค่าเท่านั้นยังไม่ได้สื่อความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนบางคนก็จะมีความกังวลนะครับในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้ก็ไม่อยากจะมีความรักอยากจะป้องกันตัวเองเอาไว้นะครับไม่อยากให้รักที่มีผลลบเข้ามากระทบกับตนเองนะครับก็อยู่แบบโสดๆด้วยความระมัดระวังส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลกันอย่างมีคุณค่านะครับให้ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องแม้นบางท่านจะต้องใช้ความพยายามเพียงฝ่ายเดียวก็ตามนะครับในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ให้คลายจากสภาวะของความกังวลใดๆก็ตามนะครับก็ไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวนะครับไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับ The Emperor นะครับท่านเป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงเป็นนักบริหารนักจัดการนักปกครองที่ดีนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆที่ทุ่มเทนั้นก็ได้รับโอกาสของความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่นคงแม้จะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างก็ตามนะครับท่านจะตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีหรือได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเกื้อกูลในทิศทางที่เหมาะสมนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน11794นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงและก็มั่งมีสีสุขตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับในสถานการณ์ต่างๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาในวันนี้จากวันพฤหัสบดีอาจจะต้องใช้ดุลยพินิจพิเคราะห์ด้วยความใส่ใจนะครับเพราะสถานการณ์การตัดสินใจของท่านในวันนี้นะครับก็บางทีตา ถ้าตัดสินใจผิดพลาดนะครับก็จะทำให้ท่านเสียความรู้สึกได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบนะครับแล้วก็ท่านก็สามารถที่จะตัดจบปัญหาต่างๆด้วยความปลอดภัยแล้วก็สร้างโอกาสของการเริ่มต้นอะไรที่ดีๆนะครับอะไรที่เป็นสภาวะปัญหานั้นนะครับจะได้รับการเคลียร์ด้วยความราบรื่นในทิศทางที่ดีและสร้างโอกาสของการเริ่มต้นในการฟื้นฟูให้เติบโตต่อไปสู่การเดินหน้าอย่างรุ่งเรืองต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้จากวันพฤหัสบดีนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับในการที่จะทำธุรกรรมทางการเงินหรืออะไรที่สุ่มเสี่ยงนะครับก็ใช้ความรอบคอบเพื่อตัดจบอะไรไม่แน่ชัดไม่แน่ใจนะครับก็ควรจะตัดจบด้วยความรวดเร็วก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในทิศทางที่ดีไม่ควรจะตัดสินใจอะไรอย่าแบบปลีพลามในการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับแต่รายได้รับรายได้นั้นก็จะเข้ามาเติมเต็มใครที่มีปัญหาทางการเงินนะครับเงินก็จะเข้ามาช่วยคลี่คลายให้ปัญหาต่างๆนั้นได้รับความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับคนโสดหลายๆคนก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดเช่นกันนะครับมีตั้งเบื่อในโลกความรักนะครับก็อยากอยู่แบบโสดๆลำพังแบบรู้สึกน้อยๆก็ช่างนะครับก็อยู่คนเดียวดีกว่าเอารักเอาเข้ามาให้บาดเจ็บนะครับส่วนบางคนก็จะเพิ่งผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาเพิ่งจบมาหมาดๆนะครับก็จะอยู่ในสภาวะของการดูแลกายใจของตัวเองให้สู่ความสมดุลนะครับส่วนบางคนอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ก็ตามบางทีก็ยังสื่อสารออกไปแล้วก็ยังไม่ได้รับการตอบรับตอบสนองกลับมาในการที่จะคบกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับก็พยายามดูด้วยนะครับในสภาวะของการ เหงาหงอยซึมเศร้าอะไรต่างๆที่อาจจะมีนะครับที่บางทีก็ตกปอกปลายละเลยบ้างในบางคู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อตัดจบปัญหาต่างๆก็หันมาดูแลใส่ใจคู่รักคู่ครองนะครับ หรือถ้าเราถูกปล่อยปละละเลยก็ควรที่จะพูดบอกกล่าวนะครับในสภาวะต่างๆเพื่อที่จะตัดจบปัญหาแล้วก็จะเข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่จะให้เดินหน้าเติบโตด้วยความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะครับไปใต้สำรับในนี้ของชาววันพฤหัสบดี3ไม้เท้านะครับการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับกับการที่ท่านได้นำ แนวความคิดใหม่ๆดีๆเข้ามาพัฒนาให้ท่านเดินทางไปข้างหน้าสู่ความรุ่งเรืองเพื่อที่จะสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆ ที่ดีนะครับที่เข้ามาเติมเต็มด้วยความมั่นคงด้วยความรุ่งเรืองต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี 41053 นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่น มั่นคงและก็มั่งมีสีสุขตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการรักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะทำให้สภาวะต่างๆนั้นเดินหน้ารื่นไหลอย่างคล่องตัวนะครับแม้จะต้องทุ่มเทด้วยความเหน็ดเหนื่อยก็ตามท่านก็สามารถสร้างโอกาสของการเดินหน้าเติบโตอย่างคล่องตัวในทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาอย่าง ต่อเนื่องนะครับการทุ่มเทไม่หวั่นไหวในสถานการณ์ต่างๆแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ตามด้วยหัวใจนักสู้หัวใจนักรบนะครับพร้อมที่จะฟันฝ่าในทุกสถานการณ์บางท่านอาจจะมีสภาวะของการเดินทางนะครับวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามาเรียกว่าชีพจรลงเท้าต้องเดินทางเกี่ยวกับการงานธุรกิจไปปรับสมดุลต่างๆในต่างถิ่นต่างพื้นที่ต่างแดนหรือต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่บางท่านจะต้องเดินทางแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านก็ได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นจากคนรักก็ตามนะครับที่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนเกื้อกูลหรือจากมิตรภาพที่ดีๆในเพื่อนร่วมงานต่างๆนะครับก็ได้รับพลังความสามัคคีเข้ามาสนับสนุนนะครับก็ทำให้ได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จเข้ามาอย่างคล่องตัวก็ส่งผลให้การเงินของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเงินต่างประเทศก็ตามเงินในประเทศนะครับใครที่มีคู่รักคู่ครองก็ดึงดูดรายได้ได้รับเข้ามาด้วยกันทั้งสองฝ่ายหรือเป็นพลังสนับสนุน ดวงให้กันและกันในการที่จะดึงดูดต่างการเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับคนที่โสดนั้นก็มีตั้งอยู่ในสภาวะของความเป็นโสดเช่นกันนะครับ บางทีก็ยังไม่เจอรักแม้จะมีความพยายามหาความรักความสัมพันธ์ก็ตามส่วนบางท่านก็อาจจะมีโอกาสนะครับในวันนี้อาจจะสถานการณ์คือการเดินทางนะครับที่จะทำให้ดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับได้ไปพบสบตาใครสักคนในต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับที่จะพัฒนามีโอกาสพบกับชาวต่างชาติที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยที่อาจจะมีเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์นะครับก็รู้สึกดีๆเข้าหากันนะครับสบตากันด้วยความสุขอบอุ่นคู่ใดถ้ามีปัญหาบ้างในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็ไม่หวั่นไหวในการที่จะทุ่มเทในการที่จะปรับสมดุลรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดความมั่นคงอย่างคล่องตัวและก็ให้มีความสบตากันด้วยความอบอุ่นต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับไปไทยสำรับในวันนี้ของชาววันศุกร์การที่ท่านนั้นรู้จักใช้ความนิ่งนะครับในการคิดพิจารณาไตร่ตรองในสถานการณ์ต่างๆที่จะต้องต่อสู้ต้องแข่งขันก็ตามนะครับท่านก็สามารถที่จะป้องกันในสภาวะอันตรายต่างๆด้วยความปลอดภัยและก็สู่เส้นทางของการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์2724นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์ มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขมั่นคงนะครับและก็มั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับความสำเร็จที่จะสร้างความพึงพอใจให้กับท่านอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะทำอยู่กับที่ก็ตามหรือจะทำอยู่กับบ้านก็ตามนะครับก็ได้รับการตอบสนองในความสำเร็จในผลประโยชน์ที่เข้ามาให้ท่านพึงพอใจนะครับ บางท่านก็มีโอกาสนะครับจากความรักความเอ็นดูจากความเมตตาปราณีนะครับของผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีการเลื่อนตำแหน่งอะไรระดับเงินเดือนให้เติบโตกว่าเดิมนะครับการที่ท่านมองในทิศทางที่สดใสในเส้นทางที่แตกต่างนะครับก็จะทำให้ท่านพบกับแนวคิดที่แหวกแนวออกไปนะครับที่จะมาสร้างโอกาสของการสร้างความสดใสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแนวคิดที่ดีๆเข้ามาเติมเต็มนะครับจึงอาจจะมีการทุ่มเทบ้างอะไรบ้างนะครับบางทีก็ต้องยอมเสียสละเวลาส่วนตัวบ้างอะไรบ้างแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในการทุ่มเทของท่านนั้นบางทีก็จะทุ่มเทมากจนเกินไปแล้วก็อาจจะไปสร้างความไม่พึงพอใจให้เกิดขึ้นกับผู้หนึ่งผู้ใดได้ด้วยเช่นกันนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับก็เรียกว่าบางทีการที่ท่านขยันด้วยความใส่ใจหรือธุรกิจเกี่ยวกับสีเทาๆอะไรต่างๆนะครับที่จะไปขัดแย้งสร้างความไม่พอใจให้ผู้อื่นผู้ใดได้ด้วยเช่นกันที่อาจจะเข้ามาส่งผลกระทบได้ด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับรายได้รายรับก็เข้ามาอย่างพึงพอใจแม้นบางท่านจะมีสถานการณ์ของการรอคอยทางการเงินบ้างก็ตามนะครับแต่ท่านก็รอคอยด้วยความสดใสมีเงินเข้ามาหมุนเวียนให้ ใช้จ่ายด้วยความพึงพอใจคล่องตัวในทิศทางที่ดีบางท่านก็ได้รับเงินอุปถัมภ์เข้ามาดูแลแบบลับๆนะครับที่เข้ามาเติมเต็มที่บางทีก็ ด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับที่ท่านดึงดูดเงินเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยเช่นกันนะครับ การใช้จ่าย ถ้าว่าท่านเป็นผู้ที่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายเปย์กับตัวเองง่ายๆนะครับแต่วันนี้ท่านอาจจะมีการคิดพินิจพิเคราะห์ด้วยความรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะจับจ่ายใช้สอยอาจจะมองในมุมกลับที่เคยใช้ฟุ่มเฟือยนะครับเพื่อป้องกันทางการเงินของท่านให้เหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความมั่นคงปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คน โสดนะครับคนโสดหลายๆคนก็ยังถูกแขวนความโสดไว้อย่างต่อเนื่องครับแม้จะมีสถานการณ์ของความพึงพอใจไกลอยู่ในใจก็ตามนะครับก็ยังไม่ได้สื่อความรักความสัมพันธ์ให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นนะครับก็ยังอยู่ในความรู้สึกลึกๆในใจเท่านั้นเองนะครับส่วนบางคนก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่อาจจะมีเจอกับความรักเกี่ยวกับเสน่หานะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านต้องฉุกคิดสักนิดหนึ่งนะครับในวันนี้ถ้าว่ามีความรักความสัมพันธ์เข้ามาสร้างโอกาสนะครับก็ควรที่จะมองในมุมหลากหลายเอาไว้นะครับเพราะบางทีท่านอาจจะไปตกหลุมเสน่ห์ในความรักความสัมพันธ์แล้วก็บางทีก็อาจจะรักเป็นพิษทำให้ถอนตัวยากได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ก็จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเป็นคู่รักที่ดีๆนะครับแม้จะมีอะไรก็มาทำให้เกิดความอึดอัดกดดันบ้างก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะดูแลความรักอาจจะเติมเต็มด้วยพลังเสน่หา ความคลั่งไคล้เข้าหากันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลอย่างสดใสปลอดภัยในทิศทางที่ดีแม้จะมีความกดดันเข้ามาบ้างก็ตามนะครับไปใต้สำรับในวันนี้นะครับ จะวันเสาร์5ไม้เท้านะครับอาจจะต้องฟันฝ่ากับอุปสรรคปัญหาอะไรที่มีเข้ามาต้องต่อสู้ในสภาวะต่างๆเพราะฉะนั้นในสภาวะของการต่อสู้ ในความพยายามต่างๆชาววันเสาร์ในวันนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะครับใช้เหตุใช้ผลคิดในแง่ บวกในแง่ที่แตกต่างออกไปนะครับเพราะบางทีนั้นถ้าท่านยิ่งหงุดหงิดยิ่งใจร้อนนะครับก็อาจจะทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นอาจจะบานปลายได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องคิดในแง่ที่ดีๆเอาไว้นะครับแล้วก็สงบสติอารมณ์ด้วยความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานก็จะทำให้ท่านสามารถดูแลในสถานการณ์ต่างๆนั้นด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์1312155นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์ มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงและก็มั่งมีสีสุขตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ